จากวันนี้ไป
เพื่อนพนักงานในสังกัดฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกที่เคารพทุกท่านครับ ผมต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคน ที่ช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจ ในการบริการลูกค้าที่ดี ตลอดตั้งแต่ต้นปีบัญชีจวบจนถึงปัจจุบัน ในการแพร่ระบาด ของโควิด รอบแรก สถานการณ์ เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาตามลำดับ แต่ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา กลับมีการแพร่ระบาด ระลอกใหม่ขึ้นมาอีก และศูนย์กลางการแพร่ระบาด ในครั้งนี้ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่การดำเนินงานของ ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกของพวกเรา และดูทีท่าว่าการแพร่ระบาดในครั้งนี้ อาจจะ รุนแรง และหนักหน่วงกว่าครั้งที่ผ่านมา และขณะนี้เริ่มขยายวงกว้างออกไป ยังจังหวัดอื่นๆใน ภาคตะวันตกของเรา รวมถึง ภาคอื่นๆของประเทศอีกด้วย ผู้บริหารธนาคาร และผู้บริหารฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก มีความห่วงใยต่อความปลอดภัยของพวกเราทุกๆคน โดยเฉพาะ น้องๆพนักงานการเงิน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สุ่มเสี่ยง ต่อการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อมากที่สุด โดยเฉพาะน้องๆพนักงานการเงินในจังหวัดสมุทรสาคร ผม เข้าใจดีว่าน้องๆเหล่านี้ ทุกคนมีความ กลัวทุกคนมีความ วิตกกังวลต่อความปลอดภัยของ สุขภาพของตัวเอง ธนาคาร ให้ความมั่นใจว่าเราจะดูแลพนักงานให้ดีที่สุดนะครับ เราจะทำให้พนักงานมีความปลอดภัย มากที่สุด สิ่งไหนที่ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก จะดูแลจะสนับสนุนจะช่วยเหลือพวกเราได้ ผมมีความ ยินดี ที่จะดำเนินการทุกอย่าง ในปีใหม่ที่จะ ถึงนี้น้องๆหลายท่าน อาจจะวางแผนที่จะเฉลิมฉลอง เอาไว้แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน ทบทวน เรายังมีโอกาสที่จะเฉลิมฉลอง ในวาระต่อๆไปเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลง ผมและผู้บริหารฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก ขอส่งกำลังใจ ขอส่งความห่วงใย ขอส่งความปรารถนาดีมายังน้องๆเพื่อนๆพนักงาน ทุกคนพร้อมครอบครัว ขอให้พวกเราได้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไปดูแลครอบครัว ดูแลลูกค้า ดูแลคนอื่นๆ และขอให้ทุกท่าน มีความสุข มีความเจริญ สวัสดีครับ
นั้นจะหนักหนา